สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ BAS Bass Channel วันนี้เราก็จะมาวาดรูป ตัวละครที่มีชื่อว่าการ์ตูนแคทนะครับ เป็นตัวการ์ตูนที่สุดหลอนนะ สำหรับทุกคนนะครับ ตัวนี้เป็น แมวดำที่น่ากลัวนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่พร้อมแล้วก็ไปรับฟังรับชมกันได้เลย สำหรับไอ้เจ้าการ์ตูนแคทนี้ก็วาดง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่พร้อมแล้วก็หยิบปากกาหรือดินสอมาวาดได้เลยนะ ตามผมเลยนะ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วก็วาดช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะ เพราะมันวาดง่ายมากเลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ อย่าลืมดูหลายๆคนนะ เพราะถ้าดูคนเดียวแล้วมันจะหลอนอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็จะใส่มือให้กับเจ้าการ์ตูนแคทนี่มันยาวๆหน่อยนะครับ เหมือนกับ เป็ดหัวลำโพงนั่นเองนะ ก็จะดูแบบหลอนๆหน่อยนะแบบ เฮ้ย ฉันกำลังมาหาเธอนะ เล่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  สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่กดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับ ก็รีบกดกันเลยนะ เดี๋ยวถ้าไม่อย่างนั้นผมจะให้การ์ตูนแคทนี่ไปหานะจ๊ะ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะมาลงสีให้กับการ์ตูนแคทของเรากันเลยนะครับ ก็จะตัวมันก็จะเป็นสีดำนะ แต่ผมจะวาดให้เป็นแบบสีออก เทาๆนิดนึงนะครับ ไม่ให้ดำมากนะ เพราะถ้าดำเกินไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะ กลัวมันนะครับ โอเคสำหรับเพื่อนคนไหนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวละครอะไรตัวอะไร ตัวไหนก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ โอเคเราก็ไปลงสีกันต่อเลยนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อยากได้ตัวละครตัวไหน ไม่ว่าจะเป็นตัวละครตัวไหนในโลกใบนี้ผมสามารถวาดได้หมดทุกตัวละครเลยนะครับ เพียงแค่ เพื่อนๆขอมานะ ผมก็จะจัดให้ตามคำขอเลยแล้วกัน หรือว่าเพื่อนอยากจะติชมผลงาน ไม่ว่าจะเป็นผลงานเก่าๆของผม ผมก็จะ รับฟังนะครับ ก็จะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ทาไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะใส่สีดำตรงแขนให้กับมันก่อนนะครับ เพราะว่าสีดำของผมนี้ก็เริ่มที่จะหมดแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่ามัน เฮ้ย มันกำลังออกเป็นจางๆนะครับ นี่ฮะ มันออกเป็นจางๆแล้วนะ ซึ่งวิธีอีกวิธีหนึ่งก็ใส่สีโทนประมาณเดียวกันนะครับ นั่นก็จะเป็นพวก สีน้ำตาลบ้าง สีเทาบ้างนะครับ แต่ผมเลือกที่จะใส่เป็น สีน้ำตาลนะ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะดูหลอนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าการ์ตูนแคทเนี่ยแมวดำสุดหลอนของเราตัวนี้นะ นี่แต่โอ้ดูไปแล้วสีน้ำตาลผมก็ใกล้จะหมดแล้วนะ สังเกตได้เลยนะครับว่าสีน้ำตาลนี่เริ่มแล้วเนี่ย แต่ผมก็จะต้องมาใส่สีน้ำตาลอ่อนเพิ่มไปอีกนะ ให้มันดู ไม่ใช่ให้มันดูหรอก ให้มันเต็มตัวมันแล้วกัน ประมาณนี้นะครับ จะใส่กระเป๋าให้มันดีไหมทุกคน ไม่ดีกว่าเนาะ ถ้าใส่ก็จะเป็นโดเรมอนไปเลย โอเคนะครับ หลังจากที่เราทาตัวของมันเสร็จแล้วนะ เราก็จะมาใส่ สีฟันให้มันแบบดูแบบ ใช้ฟัน ในการ เคี้ยวอะไรเยอะๆหน่อย ให้มันเป็นสีแบบ สีเหลืองนะ ให้มันดูแบบเฮ้ยน่ากลัว แล้วก็ใส่สีถุงมือให้มันนะครับ จะประมาณนี้นะ เจ้าแมวดำที่น่ากลัว เอาละครับสำหรับเจ้าการ์ตูนแคทก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมาย้ำขอบให้มันนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ดู โอ้อย่างหลอนนะครับ ฟันก็เป็นเมล็ดข้าวโพดนะ ซึ่งมีความน่ากลัว แฝงอยู่นะครับ ก็จะย้ำขอบให้มันนะ เพื่อนคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะให้เจ้าการ์ตูนแคทนี่เข้าไปหาเลยนะ ถ้าไม่กดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคแล้ว ก็ไปรอดูคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน